สวัสดีครับคุณมนต์ครับ
สวัสดีครับ
ผมมาถ่ายตรงบรรยากาศในสวนตอน เอ่อตะวันร้อนๆนะครับ ไม้คุณมดนะครับว่างไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ทำไมขายดิบขายดีไม่รู้นะครับ ทีนี้ต้นนี้ผมที่ผมให้ดูต้นนี้ก็เพราะว่าผมชอบมะขามคุณมดอันดับแรกเลยนะ
ครับ
มะขาม อันที่อันดับที่สองมะขามใบแคระ ผมก็ตื้อให้คุณมดสร้างมา สามปีที่แล้วนะฮะแล้วจบไปแล้วขายไปแล้วยังเสียดายอยู่ นะถ้าผมซื้อไว้เองป่านนี้ก็มีรีวิว แต่ยังโชคดีมีสำรองไว้สองสามต้น นี่เป็นอีกต้นหนึ่งให้เป็นแนวทางในการสร้างงานบอนไซคุณมด เล่า story ให้ฟังหน่อยตอนนี้
คือคือไม้ต้นเนี้ยนะครับ ผมผมได้โครงสร้างข้างล่างเนี้ยมาจากราชบุรีครับอาจารย์
ครับ
คือเจ้าของท่านเก่าอ่ะเขาทำเป็นทรงตกกระถางมาครับ
อืมตรงตกกระถาง
แล้วพอผมได้รับมาปุ๊บผมมาตัดเขียงตรงนี้เลยครับ
ปังเลย
ผมมาตัดเขียงปุ๊บแล้วผม
ไม้ไม้ดีๆของเขาอะนะ ตัดทิ้งเลยเอาแต่ตอ
<laughs> แล้ว แล้วแล้วผมก็มาเสียบสองจุดครับต้นนี้ครับอาจารย์
เออ
ก็คือเลี้ยงเต้าเดิมออกมาก่อนครับเนี่ยครับ แล้วก็มาเสียบตรงปลายนิ้วผมอะเพื่อทำเป็นกิ่งห้นึ่ง
โอ อืมไม่บวม
แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มาเสียบเนี่ยจุดจุดเนี้ยเป็นจุดที่เสียบครับ
มันเชื่อมกันสนิทเลยเนาะ
ก็คือ
เนี่ยเนี่ยแทบมองไม่รู้หรอก
เนี่ยอาจารย์ครับ วันที่ยี่สิบห้าเดือนสามหกห้าคือเสียบตรงเนี้ยครับ
หกห้าหกหกหกเจ็ดปีนี้หกห้า ก็หนึ่งปีสองปีปีที่สองเนี่ย
ครับ
นะครับคือคือเราเริ่มเสียบจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกอ่ะ มันก็ไม่เป็นไร พอเรามาเสียบมันก็เลยช้านะคุณมดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ถือว่าเร็วนะสองปี ตอนนี้ได้กี่กิ่งนะครับ
ก็คือตอนนี้มันมีสี่กิ่งหลักแล้วครับ
โอ้โห
ก็คือเหลือเหลือห้าห้าหน้านะครับ แล้วก็
ตั้งยอดเลย
ตั้งเป็นหกหลังครับ แล้วก็ยอด
อ๋อดึงดึงหกเลย
ให้ให้มันจบสูงขึ้นมาประมาณนี้ครับ แต่ผมจะบังคับไม่ให้มันกว้างมากครับอาจารย์
อ๋อ ก็ก็ประมาณนี้
ครับ
อันนี้คุณมดต้องการโอ้โหนี่เขียวปัดเลย
ตอนนี้มันฟูอยู่ครับ มันมันเลยมองไม่เห็นพวกชั้นช่องไฟ
อ๋อเลี้ยงในกระมัง
ครับ
ก็ดูวิธีการเลี้ยงนะครับก็ใบกัมปูมะพร้าวสับใบกัมปูเนี่ยให้มันร่วน
ครับ
นะครับผมให้ดูเลยนะครับ
อ่าอาจารย์แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งมีพี่สมาชิกบางท่านที่ถามผมมาว่าทำไมเลี้ยงไม้เร็ว
เนี่ย อืม
คือผมเลี้ยงไม้อะผมบอกให้เลยผมไม่ได้ใส่กระถางเพื่อแบบสวยๆเลย ผมจะให้เลี้ยงให้ภาชนะเขากว้างไว้ก่อน
ให้มีเนื้อดินเยอะๆ
ให้เขามีอาหารกินสมบูรณ์นะครับ
ก็คือให้มันมีวัสดุปลูกไม่ใช่ดินนะฮะพูดพูดผิดวัสดุปลูกคือผสมมะพร้าวสับใบกัมปู
ครับ ครับผม
ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรก็แล้วแต่ลองใส่บ้างได้นะครับ
ครับ
ท่านเราสังเกตเอานะคุณมดนะ
ครับผม
เพราะนั้นอย่างเงี้ยใบเขียวปัดเลย
แล้วอย่างเรื่องการเปลี่ยนดินเนี่ย ผมไม่เคยกำหนดเลยว่าปีหนึ่งสองปีเปลี่ยน ผมผมดูอาการไม้ครับ
เออ อืมดูอาการไม้
ถ้าไม้เริ่มมีอาการแบบไม่แทงยอดหรือว่าอะไรพอถ้าเกิดไม้มีอาการไม่แทงยอดแล้วผมเอาปุ๋ยไปหยอดเนี่ยถ้าเอาปุ๋ยไปหยอดปุ๊บแล้วเขาแบบนิ่งไม่ตอบสนองเนี่ยผมเปลี่ยนเครื่องปลูกเลยครับ
ครับ อืมนะเครื่องปลูกอยู่ที่เครื่องปลูกอันนี้เขียวปัดเลยนี่แตกยอดใหม่
ครับ
นี่เธอปลูกในกระมังนะ จริงๆก็หน้าหนาวเนี่ยไม้กำลังกำลังสร้างตัวเองได้สวยฟอร์มสวยนะครับ เพราะนั้นไม้ต้นนี้หนึ่งสองกิ่งหลังสามสี่หน้าห้าหน้าหกหลังตั้งยอด ไม้จบแล้วนะครับ ไม้โครงสร้างจบ นะ
ไม่นานครับต้นนี้ไม่นานครับเดี๋ยวก็
เห็นไหมครับไม่นานฮะแต่ถ้าเราไม่ได้แก้ไขแต่แรกเลยก็จบแล้ว
คืออันแรกมันเป็นมะขามใบธรรมดา
เออใบธรรมดามาเสียบแล้วก็ไม่ไม่ชื่นใจอ่ะ มันแห้งๆนะถ้ามะขามธรรมดาเลี้ยงไม่ถึงเนี่ย
<laughs> คือมันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ที่ผมซื้ออะผมชอบตรงมันเกาะหินแล้วต้นมันบิดโค้งงอใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาทำเป็นตกยาวอ่ะตรงนี้มันก็มายาวแล้ว
แห้งผาก อืม เออ เออ
มันก็จะยาวไปอีก
ก็ยาวไปอีก
ผมก็เลยมาตัดเขียงทิ้ง
เออ
ทำใหม่เลยครับ
ตอนแรกดูดีตอนหลังนั่งดูไปดูมาแห้งผากกว่านั้นนะไม่ดี จัดการให้ให้สั้นเข้ามา
ครับ
ก็เลยได้กลายเป็นทรงเอ็นเหมือนเอ็นชาย
ครับผม
ผมผมเรียกเอ็นชายก็แล้วกัน นะครับไม่ใช่ตกแล้วเป็นเอ็นชายตั้งเป็นทรงต้นแต่ว่าให้มันเอ็นอย่างเงี้ยครับประยุกต์เอ็นชายก็แล้วกันนะกิ่งครบ
ครับ
นะครับประยุกต์เป็นไม้ทรงประยุกต์ทรงต้น
กิ่งก็คือทรงต้นเลยครับอาจารย์
เออนะ
หนึ่งสอง หลังสามสี่หน้าต่อมาก็ห้าแล้วก็ยอดครับ
ครับก็คือประยุกต์ประยุกต์
ครับผม
นะเราปรับเข้ากับเอ็นชาย ทรงตกมานะเป็นการปรับไม้นะครับอันนี้เป็นมะขามใบแคระ
ครับ ครับผม
แสดงให้เห็นว่ามันโตได้เอามาเสียบแล้วสร้างจบ
โอ้ผม
นั่นเองง่ายๆนะครับ
ผม ผมพูดจริงแล้วมันเป็นไม้ที่สร้างสนุกนะครับอาจารย์
เออเราเราสร้างได้เนี่ยมันมันภูมิใจ
สนุกครับ
นะครับเป็นไม้สนุกครับว่าสนุกไม่หงุดหงิดนะสร้างไปแก้ไขไปรำคาญไป
โรคภัยอะไรมันก็ไม่ค่อยมีครับ
เห็นไหมเออนะ
ถ้าเป็นตัวอื่นก็ยังมีเพี้ยนู่นเพี้ยนี่ใช่ไหมอาจารย์แต่เป็นตัวเนี้ยมัน
เออ
เลี้ยงมาไม่มีอะไรเลยก็จะมี
มะขามเป็นไม้
จะมีราน้ำค้าง
เออราน้ำค้างบ้านมดไม่มีนะครับบ้านผมมีเยอะอยู่ผมก็พ่นยาเอา
บ้าง ครับ
นะครับนี่ผมให้ดูทั้งที่มาที่ไปให้รายละเอียดนะฮะจะได้สร้างงานไปด้วยกันได้ให้สนุกสนานนะครับ
แล้วมันทำรายละเอียดง่ายด้วยครับ
อืม
พวกเวลาสมมติว่าเราทำเส้นเมนกิ่งวิ่งเมนไปดีๆอ่ะพอไปตัดทดทำรายละเอียดอ่ะ ผมพูดจริงเลย
มันแตก
<laughs> เหมือนพวกเพมหน้าเหมือนโมกเลยครับ
แตกออกมาได้เลย
ได้เลย ทำง่าย
ไม่ไม่รอเหมือนไอ้ขุนไกลนะ
โอ้โหขุนไกลบางทีไม่มาให้เลย
<laughs> ปราบเซียน นะขุนไกลเนี่ยผมนึกถึงแต่ขุนไกลตัดทีไรไม่แตกนะเอาละครับต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้มงคล
ครับ
นะถึงว่าบ้านคุณมดเงินไหลมาทองไหลมานะครับเป็นไม้มงคล มีมะขามใบแคระนี่เองมีมะขามปลูกเยอะนะครับขอบคุณมากครับคุณมดครับ
ครับสวัสดีครับ
แบ่งปันความรู้กันสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ